โควิด สิบเก้า ทำพิษนะฮะนักลงทุนหลายคนเนี่ยทรุดหนักไม่เว้นแม้แต่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะฮะซึ่งขาดทุนไปกว่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับในคลิปนี้จะคุยกันถึงคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ของพวกเรานะฮะของใครหลายๆคนที่เป็นไอดอลนะฮะซึ่งคุณปู่เนี่ยก็เป็นนักลงทุนระดับตำนานของโลกใบนี้เลยนะครับเป็นสาย วี ไอ นะฮะซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของการซื้อหุ้นราคาสมเหตุสมผลนะฮะแล้วก็ถืออย่างยาวนานกำไรหลายเด้งอะไรประมาณนี้ครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาได้มาออกให้สัมภาษณ์ในงานประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยนะฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนจับตาจับหูฟังเลยเพราะว่าอยากจะรู้ว่าบัฟเฟตต์มีมุมมองยังไงกับเรื่องของโคโรนาไวรัสหรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจการเกิด crisis ครั้งนี้จะกลับมาได้ไหมนะครับก่อนที่ผมจะไปเรื่องบทสัมภาษณ์เนี่ยผมขอเล่าย้อนหลังกลับไปนิดหนึ่งนะประมาณสองเดือนที่แล้วนะฮะ ตอนนี้บัฟเฟตต์เนี่ยทำการเก็บหรือถือเงินสดเยอะมากๆครับที่จริงก็ถือมาสักสักพักหนึ่งแล้วนะฮะจนทำให้เขาเนี่ยมีผลตอบแทนของการลงทุนเนี่ยต่ำกว่าตลาด เอส แอนด์ พี ครับอย่างเช่นปี สองพันสิบเก้า คือปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ เอส แอนด์ พี โตขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คุณปู่ของเราเนี่ยทำได้เพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับซึ่งการที่คุณปู่ถือเงินสดมากขนาดนี้นั่นคือ สี่จุดสี่ ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับก็มีคนหลายคนมองว่าเฮ้ยคุณปู่กำลังจะเห็นเอ่ออนาคตที่มืดมนหรือเปล่าหรือว่ากำลังจะเห็นว่ามันจะมี crisis เกิดขึ้นของดีราคาถูกเกิดขึ้นเขาจะช้อนซื้อการเก็บเงินครั้งนี้กำลังจะบอกอะไรก็มีคนวิเคราะห์ไปมากมายนะครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณปู่เนี่ยมีความคิดความคิดหนึ่งนั่นคือ cash is king นะฮะ cash is king นะนั่นคือเงินสดเปรียบเสมือนราชานะครับเขาบอกว่านะครับตอนที่เกิดวิกฤตเกิด crisis เนี่ยเงินสดเปรียบเสมือนของที่จำเป็นของที่ล้ำค่าสามารถซื้อหุ้นได้ราคาถูกและการซื้อตัวเนี้ยจะทำกำไรหลายเด้งในอนาคตครับถ้าพูดตามตรงเนี่ยก็ถือว่าคุณปู่ค่อนข้างแม่นนะครับเพราะว่าการเกิดวิกฤตเนี่ยเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงแถมเกิดหนักด้วยนะฮะถ้าถือหุ้นเยอะๆเนี่ยจะกระทบมากมหาศาลเลยล่ะการที่ถือเงินสดเยอะก็แปลว่าเฮ้ยก็หลบเลี่ยงความเสี่ยงระดับหนึ่งนะแต่ยังไม่พอครับบริษัทของเขาเนี่ยยังขาดทุนไปกว่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทนะฮะซึ่งผลที่ตามมาทำให้หุ้น Berkshire เนี่ยติดลบไปกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ในทางกลับกันนะครับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยร่วงมาแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับหมายความว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยทำผลตอบแทนได้ต่ำกว่าตลาดนะฮะซึ่งตัวที่ได้รับผลกระทบหนักจริงๆคือกลุ่มสายการบินที่ทางวอร์เรน บัฟเฟตต์ถือเอาไว้ครับเช่นพวก Delta Airlines Southwest United Airlines และก็ American Airlines ครับซึ่งหลายคนก็ทราบใช่ไหมครับว่าตอนนี้หุ้นสายการบินเนี่ยหรือการท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมันรับผลกระทบหนักจริงๆครับแต่สิ่งที่น่าจับตากว่านั้นก็คือว่าทางวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยขายหมดพอร์ตเลยครับและซึ่งถ้าใครเป็นแฟนคลับของปู่เนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยปกติเนี่ยต่อให้หุ้นร่วงแค่ไหนอ่ะถ้าปู่เห็นว่ามันมี potential มีอนาคตอยู่ปู่ก็ไม่ขายนะครับแต่ครั้งนี้ดูแปลกไปครับทางคุณปู่เนี่ยขายหุ้นหมดอุตสาหกรรมนั่นคือการบินหมดเกลี้ยงเลยนะฮะหลายคนก็จะมองว่าเอ้ย ปู่กำลังมองว่ามันอาจจะยืดยาวไหมนะครับหรือว่ามันอาจจะกินเนื้อเยอะกว่านี้หรืออาจจะเจ๊งล้มละลายไปเลยซึ่งทางคุณปู่เนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเขามองไม่เห็นจริงๆว่าอนาคตของสายการบินมันจะหน้าตาเป็นอย่างไรจริงอยู่มันมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแต่เขาจะไม่ลงทุนในสิ่งที่เขาคาดการณ์ไม่ได้หรือมองไม่เห็นข้างหน้าครับโดยโรคระบาดเนี่ยครับเปลี่ยนมุมมองของเขาโดยสิ้นเชิงในเวลาไม่กี่เดือนนี้ครับหลายคนก็มีข้อสงสัยว่าให้เงินสดเยอะขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยทำไมยังไม่ลงทุนอีกหรือจะเก็บไว้ทำอะไรนะฮะซึ่งคุณปู่ก็ได้ออกมาบอกว่าให้เขาเนี่ยยังไม่เห็นนะว่าตอนนี้เนี่ยมีหุ้นอะไรที่ดึงดูดหรือน่าสนใจขนาดนั้นนะครับซึ่งคำพูดนี้ก็มองได้หลายอย่างเนาะอาจจะเป็นแบบหุ้นยังแพงไปไหมหรือแม้กระทั่งการเกิด crisis เนี่ยมันยังดำเนินต่อไปยังไม่จบหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลองลองคิดดูนะฮะสุดท้ายคำพูดเด็ดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คือว่าจงอย่าเดิมพันตรงข้ามอเมริกานะฮะคือคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ทรงพลังนะครับคือคุณปู่เนี่ยค่อนข้างเชื่อมั่นในเศรษฐกิจของอเมริกามากๆเขาบอกว่ายังไงแล้วอเมริกาเนี่ยก็จะมีลมแห่งชัยชนะพัดหวนมาได้อยู่ดีเพราะเขาเห็นนะครับตั้งแต่เหตุการณ์สงครามเย็นโศกนาฏกรรม nine one one หรือทั้งวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันแปด สุดท้ายแล้วอเมริกาก็กลับมาได้เสน่ห์ของมันยังมีอยู่ครับสรุปคลิปนี้ให้ฟังคร่าวๆนะครับนั่นคือคุณปู่เนี่ยก็ขาดทุนประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านนะครับถึงแม้ว่าจะกระจายความเสี่ยงมาถือเงินสดเยอะแล้วนะฮะแต่การเกิดไวรัสโคโรนาเนี่ยมันกระทบต่อกลุ่มอุตสาหกรรมการบินที่เขาลงทุนเอาไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งกระทบหนักมากและทางคุณปู่เนี่ยก็ขายเกลี้ยงเลยนะครับพร้อมออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยลงทุนผิดพลาดฮะประกอบกับเชื่อมั่นในประเทศอเมริกาว่าจะกลับมาหลังจากโควิดได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเห็นมาเยอะนะฮะและสุดท้ายครับตอนนี้เนี่ยคุณปู่ยังไม่เห็นการลงทุนไหนที่น่าสนใจครับขอเก็บเงินสดเอาไว้ก่อนฮะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากครั้งนี้ก็เห็นว่าเฮ้ยต่อให้คุณเป็นนักลงทุนเทพแค่ไหนคุณก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เกมเกมนี้เป็นเกมระยะยาวเนาะเราไม่สามารถรู้เลยว่าการขาดทุนระยะสั้นจะนำมาซึ่งกำไรในระยะยาวได้หรือเปล่าการที่คุณปู่เนี่ยมีเงินสดหลักแสนล้านเหรียญเนี่ยมันสามารถ turn แบบวิกฤตเป็นโอกาสได้เลยนะผมว่าในคำพูดที่เขาพูดว่า cash is king เนี่ยเฮ้ยมันก็เห็นภาพเลยนะครับและการขาดทุนครั้งนี้เป็นการขาดทุนเชิงบัญชีนะครับผมเชื่อว่าการลงทุนหุ้นมันก็มีการ mark to market หรือการปรับราคาขึ้นตลอดนะการขาดทุนครั้งนี้มันก็อาจจะกลับมาได้หรือแม้กระทั่งกลับมากำไรเลยก็ได้เช่นเดียวกันครับและสุดท้ายนะพาคุณปู่เนี่ยก็มีความเห็นที่ตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นเราเห็นว่าตลาดเนี่ยกำไรต้องเยอะแต่คุณปู่เองก็ยังยอมกำไรน้อยแปลว่าเขาก็มองบางอย่างที่ไม่ตรงกับตลาดนะครับซึ่งสิ่งนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ลองพิจารณาด้วยนะว่าต่อให้เป็นนักทุนรายใหญ่เองก็อาจจะมองไม่ได้เห็นตรงกันทั้งหมดนะครับคนดังๆนะก็ยังมองเห็นไม่ตรงกันเพราะว่าเขามีมุมมองอะไรที่ต่างกันกลยุทธ์ก็ต่างกันนะครับแต่แล้วเนี่ยหลายๆคนที่มาคอมเมนต์ในผมหรือว่ามาดูในช่องผมเนี่ยเฮ้ยถ้าคุณจะมีความคิดที่ไม่ตรงกับผมหรือไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับเพียงแต่แค่ผมเนี่ยอยากจะขอว่าคุณคอมเมนต์ได้นะแต่ว่าอย่างน้อยก็อยู่ในความว่าสุภาพนิดนึงนะฮะแลกเปลี่ยนความรู้อย่างเงี้ยมันจะดีต่อคนทุกฝ่ายครับคือเรื่องการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างกว้างนะแล้วก็มีหลายมุมมองมากแม้กระทั่งนักลงทุนระดับโลกยังคิดไม่ตรงกันเลยครับอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องทองเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์กับทางเรดิโอเนี่ยที่เป็นนักลงทุนระดับโลกตัวท็อปเหมือนกัน ยังมีความเห็นที่คนละมุมกันเลยครับดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าจะมีคนคิดไม่เหมือนกับคุณหรือไม่เหมือนกับผมนะครับเป็นสิ่งที่รับได้เนาะมาถกเถียงมาคุยกันได้นะครับพอพูดถึงการเงินการลงทุนเนี่ยครับมันเหมือนกับการคาดการณ์อนาคตนะซึ่งอนาคตเองมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้แน่นอนนะฮะนั้นมุมมองของใครเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดเนาะไปเป็นการสันนิษฐานเท่านั้นเองสันนิษฐานตามทฤษฎีที่มีข้อมูลที่มีและก็มุมมองของแต่ละคนนะครับแต่แน่ๆผมจะพยายามไม่เอามุมมองของตัวเองออกมาให้ทุกคนฟังนะเพราะว่ามันไม่ได้แม่นยำแล้วผมเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่นั้นเนี่ยในคลิปทุกอย่างของผมที่ทำมาเนี่ยจะมีมุมมองของนักลงทุนระดับโลกนะฮะคือเก่งอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเอาไก่กามานะครับจะมีบทสัมภาษณ์มีที่มาที่ไปมีเหตุผลรองรับเนื้อหาทุกคลิปนะฮะและแน่นอนว่ามันอาจจะผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งคุณปู่เองก็ยอมรับว่าเขาก็ยังผิดได้นะฮะดังนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับว่าผิดหรือถูกแต่เกี่ยวกับว่าคุณได้เห็นมุมมองบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับอยากให้คุณฟังหลายๆเจ้าหลายๆสื่อนะครับคุณจะได้มองเห็นว่าเฮ้ยมันมีตัวเลือกอะไรที่เกิดขึ้นได้ความเป็นไปได้อะไรที่เกิดขึ้นได้บ้างนะครับซึ่งจะมีคนหนึ่งที่ถูกอยู่แล้วล่ะนะฮะและถ้าคุณเห็นครบทุกตัวเลือกเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะเลือกถูกพอเห็นภาพไหมครับดังนั้นนะครับการเห็นต่างเนี่ยเป็นเรื่องที่โอเคเลยสามารถพิมพ์สามารถคอมเมนต์ได้หมดเลยครับขอแค่อย่างเดียวคือเออสุภาพนิดนึงท่านเองนะฮะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับทุกคลิปที่ผมทำมาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะมาใบ้หุ้นแทงหุ้นแทงหวยอะไรหรอกนะฮะหัวใจของมันคือการให้คุณได้ความรู้เพิ่มเติมครับไม่ว่าบทวิเคราะห์เนี่ยจะออกมายังไงและด้วยเหตุผลอะไรถ้าคุณเปิดใจฟังมันคุณจะรับความรู้กลับไปอย่างแน่นอนนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับและถ้าคุณชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักนะฮะถ้าใครชอบมากอยากได้กาแฟผมก็ลิงก์ต่ำด้านล่างนี้ได้เลยเนาะขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.